วันนี้พวกเราจะมานำเสนอรีเลย์ป้องกันทางไฟฟ้านะครับ
ผมนายสราวุฒิศิวดีครับ
ผมนายสมยุทธธรรมนะครับ
ผมนายศิริศักดิ์เกษมสาร
ฉันนางสาวปวีณ รุ่งมา
ผมนายพิพัฒน์เต็ม
นาย
ครับ
มีความหมายของรีเลย์ป้องกันทางไฟฟ้า คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจจับความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานสั่งปลดอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เกิดปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายครับ
การทำงานรีเลย์ทางไฟฟ้า
เมื่อจ่ายไฟเข้ารีเลย์ไฟเปิด จะปิดแสดงว่าแผงอิเล็กทรอนิกส์กำลังทำงานควบคุมอยู่ และเมื่อรีเลย์นี้ นี้ตรวจจับได้ถึงความผิดปกติก็จะเริ่มการทำงาน
ส่งผลให้ ระบบตัดการทำงานเพื่อป้องกันอุปกรณ์นั้นๆและสภาวะ แบบสภาวะระบบไฟฟ้า สู่สภาวะปกติ
ประเภทของรีเลย์ป้องกันทางไฟฟ้าแบ่งตามหลักการทำงานและลักษณะการใช้งานหลักๆได้แก่ รีเลย์แบบกลไกไฟฟ้า รีเลย์แบบโซลิดสเตท รีเลย์แบบมีด
ตามลักษณะการใช้งานหลักๆ ได้แก่ รีเลย์กำลัง รีเลย์เวลา รีเลย์ป้องกัน รีเลย์ terminal รีเลย์ safety รีเลย์กำลังใช้ควบคุมวงจรไฟฟ้าที่มีกำลังสูง รีเลย์เวลาใช้ควบคุมเปิดปิดวงจรตามระยะที่กำหนด รีเลย์ป้องกันใช้ป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้า จากการทำงานผิดปกติ รีเลย์ terminal ใช้ตรวจจับและ ตัด ต่อวงจรเมื่ออุณหภูมิ สูงเกินค่าที่กำหนด รีเลย์ safety ใช้ในระบบที่ต้องการความปลอดภัยสูง
รีเลย์ป้องกันทางไฟฟ้า Protection Relay มาตรฐานที่เกี่ยวข้อง ไอ อี ซี หกศูนย์สองห้าห้า มาตรฐานหลักที่ครอบคลุมการออกแบบ การทดสอบและคุณสมบัติของรีเลย์เช่น ไอ อี ซี หกศูนย์สองห้าห้า หนึ่ง และ ไอ อี ซี หกศูนย์สองห้าห้า หนึ่งสองหนึ่ง เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้